สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนี่คือ ต้นพริกนะครับที่มันเหี่ยวเฉามันโดน เชื้อรานะครับเชื้อรากินรากมันนะครับนี่ครับ เชื้อรากินรากมันนะครับนี่ครับมันจะขึ้นขาวๆแบบนี้เลยนี่นี่นี่ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเพิกจะพามา ฉีดยานะครับ ฉีดยาบำรุงฟื้นฟูต้นนี้ของมันนะครับถ้ามันฟื้นฟูปุ๊บ ใบมันก็จะเริ่มร่วงลงมานะครับใบเริ่มร่วง เริ่มร่วงลงมาแล้วมันก็จะแตกกิ่งใหม่นะครับ แต่เราก็ต้องใช้ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมที่เรา ทำขึ้นเอาเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำส่วนผสมแล้วมาฉีดยาพร้อมกันนะครับ นี่นะครับเป็นส่วนผสมที่เราจะ ทำไปฉีดใบด่างใบเหลืองนะครับแล้วก็ฉีดพริกที่มันหดเหี่ยวนะครับ นี่ครับขี้เถ้านะครับ แล้วก็มีดอกบัวคู่นะครับ แล้วก็มี น้ำซาวข้าว นะครับ น้ำซาวข้าวนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับที่เราเตรียมไว้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เอานะครับเราก็มาเริ่มการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาเนี่ยครับเอามือนะครับกำขี้เถ้าไปนะครับ หนึ่งกำมาใส่ไปนี้ครับ ใส่ไปนะครับ ไปสองกำ นะครับเราก็จะเอาแต่น้ำด่างของมันนะครับด่างขี้เถ้าเราก็มาตักน้ำนะครับ ตักน้ำแล้วก็มาใส่ นะครับมาเทใส่นะครับน้ำ น้ำด่างมันก็จะไหลลงไปข้างล่างนะครับ นะครับ มันก็จะไหลลงไปข้างล่าง นะครับเราก็ต้องคนๆหน่อยนะครับให้ น้ำด่างขี้เถ้ามันไหลลงไป นะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันกว่าจะ มาทำน้ำด่างนะครับ ครับทิ้ง แล้วก็ตักใส่เหมือนเดิมนะครับ มือคนๆก็ได้ครับอันนี้มันมันไม่กัดนะครับมันไม่กัด มันไม่กัดมือไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเป็นน้ำ น้ำด่างแค่น้ำด่างขี้เถ้านะครับ แล้วก็เอามือคนๆไปอย่างนี้ก็ได้ครับ เราเอาแต่ขี้เถ้ามันนะครับถ่านเราไม่เอา นะครับนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับระวังมันล้น ถ้ามันล้นแล้วเราก็กรองเอาก็ได้นะครับกรองเอาน้ำด่างมันก็ได้นะครับ เอาใส่ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ เราจะมาใส่ทีเดียวแล้วเราค่อยกรองเอาน้ำด่างมันนะครับ มันจะได้เป็นการง่ายๆนะครับ นะครับ นี่นะครับพอเวลาเราเอาน้ำด่างเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะ มาคนนะครับ คน จากนั้นเราก็ยกมากอง มากองใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับ นะครับไม่มีนะครับภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ยกขึ้นมาเทเลยครับ นะครับ จากนั้นเราก็ เอาน้ำ เอาน้ำซาวข้าวใส่ลงไป นะครับน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นเราก็บีบบีบ บีบยาสีฟันลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ บีบลงไปเลยครับ นะครับ แล้วก็เอาไม้คนนะครับ คนให้มันเกิดฟองนะครับ เราจะคนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเกิดฟองขึ้นนะครับ สรรพคุณมันมีหลายชนิดนะครับ พวกแร่ธาตุพวกเอ่ออะไรพวกกับ ถ่านไม้นะครับ ที่มันเป็นขี้เถ้ามา แล้วก็ยาสีฟันนี่ก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ทำให้ฟันขาวฟันเหลืองฟันอะไร อันนี้มันกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกอะไรทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูรากเน่ารากที่มัน แห้งเหี่ยวแล้วมันที่กำลังมันจะตายนะครับ นะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้ส่วนผสมมันนะครับนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอเราคนไปเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ มากรองใส่ภาชนะไปฉีดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ยก ยกไอ้นะที่เราผสมไว้นะครับ มาเทใส่ภาชนะ แล้วเราก็ไปลดกันเลยนะครับ เทใส่บัวเลยครับ อันนี้นะครับ ต้นที่มันเหี่ยวเฉาลงนะครับนะครับ นี่นะครับ มันเป็นเชื้อราอยู่ ตรงโคนต้นนะครับนี่ครับ โคนต้น เราก็ทำร่องให้มัน นะครับ นี่ครับ มันเป็นเชื้อรานะครับ นะครับ เชื้อราอยู่บนต้นมันนะครับ เราจะมาฟื้นฟูมันนะครับ ฟื้นฟูมันมันส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เราก็เอามาลดได้เลยนะครับ นะครับ ลดน้ำด่างอะไรให้มันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า อีก สามวันนะครับ อีกสามวันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับ มันก็จะมี การหดเหี่ยวของมันนะครับ แล้วเราก็จะมาฟื้นฟูของมัน นะครับ แล้วเรามาดูอีกต้นนะครับ ต้นที่มันหดเหี่ยวนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ มันลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบเหี่ยว นะครับ ใบเหี่ยวแบบนี้นะครับ คือมัน มันเป็นเชื้อราอยู่บนรากมัน นะครับ เราก็ได้น้ำด่างที่เราเตรียมไว้นะครับ เตรียมส่วนผสมไว้แล้วเราก็มาลด มาลดให้กับ แปลงของมัน นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับอันนี้มันเป็น สวนพริกที่กำลังปลูกใหม่นะครับปลูกขึ้นมาใหม่ ก็อายุก็ ยังไม่ถึงเดือนนะครับเพิ่งแค่ เพิ่งแค่ได้สิบกว่าวัน นะครับสิบกว่าวัน นะครับกล้าที่อันนี้เราเตรียมไว้นี่คือเราเพาะเองนะครับ เพาะเองนะครับมาดูนะครับ มาดูต้นที่มันเหี่ยวเฉานี่เราก็ เอา น้ำด่างที่เราเตรียมไว้มาลดเลยนะครับ ลด นะครับ ลดให้มันชุ่มชื่นนะครับเดี๋ยวมันก็จะฟื้นฟูของมัน นะครับ เรามาดูกันนะครับต้นไหนที่มันเหี่ยวเฉาเราก็ลดไปเลยนะครับ ลดไปเลยนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ นี่นะครับมันจะมันจะหลุดแบบนี้นะเนี่ย เนี่ย เราก็เอาน้ำด่างใส่มัน น้ำด่างที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับ อันนี้ก็ประมาณ นะครับนี่ครับ มาดูกันนะครับนี่ครับ มันเวลา มันนั่นก็แตกกิ่งออกมาใหม่นะครับมันจะแตกกิ่งออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ นะครับต้นนี้ก็ ใบใบมัน นั่นนะครับ เนี่ย มาหาดูกันนะครับมาดูกันว่าต้นที่มัน เหี่ยวนะครับมันเป็นเชื้อรานะครับเชื้อราอยู่บนโคนต้นมันนะครับเราก็ต้องเอาน้ำลดลดให้มัน นะครับไม่ให้มันเหี่ยวเฉานะครับ มันจะสังเกตง่ายๆนะครับมันจะสังเกตง่ายๆต้นไหนที่มัน ต้นไหนที่มันเป็นเชื้อรานะครับเชื้อราอยู่บนต้นมัน นะครับเชื้อรากินรากกินอะไรนี่มันก็จะค่อยๆเหี่ยว เหี่ยวลงมาเรื่อยๆนะครับเหี่ยวลงมาเรื่อยๆแล้วก็ตายถ้าเราไม่รีบรักษา นะครับ กว่าเราจะมา มาทำ นะครับ <coughs> เขาเรียกอะไรมา มาปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่มันก็ช้าเสียเวลานานนะครับเรา รักษามันก่อนนะครับ นี่ก็เป็น ถั่ว ถั่วนี่เก็บมาจะ โอ้ ถั่วนี่เก็บมา จะเกือบปีนะครับตั้งแต่ปีสองพัน ยี่สิบสองนะครับเก็บมานี่มันก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับกำลังจะแตกยอดออกขึ้นมานะครับแตกยอดขึ้นมานะครับ นี่คือ บรอกโคลีบรอกโคลีนี่มันแมง แมงมันเยอะนะครับเขาเรียกเอ่อแมงหมัด หมัดตัวลายๆนะครับหมัดตัวลายๆนี้ก็กำจัดได้ นะครับนะครับลดไปเลย หมัดตัวลายๆ นะครับ กำจัดหมัดนะครับ ฟื้นฟูต้นมัน นะครับต้นไหนที่มันเหี่ยวๆนะครับ ลดไปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วจะมีแล้วลุงเพิกจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆมาช่วยแนะนำให้นะครับสำหรับการเกษตรมือใหม่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ